วันเสาร์ที่ผ่านมาคุณทักษิณมีท่าทีที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า สิบแปด มิถุนายนนี้เนี่ยตัวเองจะไปรับนะฮะแต่ขณะเดียวกันล่าสุดวันนี้เองปรากฏว่าคุณทักษิณครับมีการให้ทีมกฎหมายร้องขอความเป็นธรรมในคดีนี้อีกครั้งโดยมองว่าคณะพนักงานสอบสวนในขณะนั้นมีการโดนข่มขู่จากใครหรือเปล่าเพราะเป็นการตั้งขึ้นมาในช่วงที่คอสอชอมีอำนาจนะฮะประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาต่อว่าสุดท้ายแล้ว สิบแปด มิถุนายนนี้อัยการจะนำตัวเขาทักษิณไปส่งฟ้องไหมหรือคำร้องขอความเป็นธรรมนี้จะมีผลนะครับในการเปลี่ยนแปลงคดีหรือเปล่าดูเรื่องนี้กันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีในวันที่ สิบแปด มิถุนายนกับเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่คุณทักษิณเคยละเมิดเอาไว้จากกรณีที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อประเทศเกาหลีใต้ คดีนี้แจ้งความกล่าวหาคุณทักษิณหลังจากที่คอสอชอเข้ามาควบคุมอำนาจการปกครอง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พนักงานสอบสวน ตามหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนี้บอกว่าไม่มีความเป็นอิสระในการทำหน้าที่กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานมิชอบด้วยกฎหมายจึงไม่อาจรับฟังได้ สำหรับขั้นตอนตามกฎหมายเดิมที สิบแปด มิถุนายนคุณทักษิณจะต้องเดินทางเข้าพบอัยการเพื่อนำตัวไปฟ้องต่อศาลอาญาเนื่องจากอัยการสูงสุดเขามีความเห็นสั่งฟ้องเอาไว้แล้ว แต่พอคุณทักษิณมายื่นร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดแบบนี้ครับ เดี๋ยวอัยการสูงสุดเขาจะต้องพิจารณาต่อนะครับว่าคำร้องขอความเป็นธรรมที่ยื่นมาใหม่มันฟังขึ้นหรือไม่มีประเด็นใดที่อัยการยังไม่ได้สอบสวนอยู่ในสำนวนหรือไม่ ซึ่งจะต้องเป็นประเด็นที่มีน้ำหนักมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งฟ้องได้ด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้อัยการสูงสุดอาจจะมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มมาก็ได้ ซึ่งต้องเลื่อนนัดฟ้องออกไปก่อนและนัดฟังคำสั่งว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอีกครั้งด้วยแต่ถ้าอัยการสูงสุดเห็นแล้วว่าหนังสือร้องขอความเป็นธรรมมันไม่ได้มีน้ำหนักหรือมีมูลพอที่จะพิจารณาสั่งสอบเพิ่ม ก็อาจจะไม่รับเอาไว้แล้วก็ดำเนินการส่งตัวคุณทักษิณไปฟ้องเหมือนเดิมวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องที่ต่อเนื่องจากการที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ไว้วันเสาร์นี้คือการไปพูดว่าถ้าจะวุ่นวายก็มีแต่คนในบ้านป่านั่นแหละแล้วก็ไปบอกด้วยนะครับว่าพูดถึงใครแต่คอการเมืองหลายคนวิเคราะห์ถูกนะฮะว่าอาจจะหมายถึงพลเอกประวิตรเพราะว่าท่านก็อยู่ที่มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อนะครับวันนี้ก็เลยต้องไปสอบถามทางตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าว่าจะมีปัญหากับพรรคร่วมรัฐบาลกันไหมแล้ววันนี้เขาก็มีการประชุมพรรคร่วมกันด้วยที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับร้อยเอกธรรมนัสบอกแบบนี้นะครับว่าตนเข้าใจว่าตัวคุณทักษิณท่านไม่ได้ระบุถึงชื่อใครนะ สื่อมวลชนเนี่ยเข้าใจไปเองหรือเปล่า โดยระบุว่าตนก็มาจากป่าเช่นกันแต่มาจากป่าชัยภูมิ ขออย่าไปคิดมากเรื่องนี้ครับ
ค่ะคุณทักษิณได้มีการพูดถึงเรื่องของคนที่วุ่นวายเนี่ยเป็นคนในบ้านป่า
มันไม่เบี่ยง
ซึ่งมีการเชื่อมโยงไปถึงลุงป้อมอย่างเงี้ยค่ะ ในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เข้าใจเองหรือเปล่า ไม่เห็นท่านได้พูดว่าชื่อใครบ้านที่ไหน พวกเราเข้าใจเองหรือเปล่า
แต่แต่บ้านในป่าก็มีอยู่แค่เนี้ยนะคะ
พี่เขาเพิ่งมาจากป่าป่าชัยภูมิ ไปจากชัยภูมิมาอย่าไปคิดมาก
ท่านท่านนายกบอกว่าได้คุยกับ พี่นัทแล้ว
ผมหารือท่านนายกทุกอาทิตย์
พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์พรรคร่วมไหมครับ
พวกเราก็ยังแน่นอยู่
ร้อยเอกธรรมนัสยังยืนยันความสัมพันธ์ในพรรคร่วมรัฐบาลว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับขอให้อย่าคิดมากและตนเองก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดยังไม่ได้คุยอะไรกับพลเอกประวิตรย้ำกับสื่อมวลชนว่าอย่าคิดมากอย่าคิดไปไกลตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำก็กำลังแก้ไขกันอยู่ขณะเดียวกันครับก็บอกว่าเจ้าภาพในการที่จะเลี้ยงประชุมพรรคร่วมรอบหน้าคือพลังประชารัฐตอนนี้ยังได้รอการเข้าร่วมจากทุกๆคนอยู่นะครับซึ่งจะไปวันไหนเตรียมสถานที่เอาไว้พร้อมหมดแล้วเหลือแค่กำหนดวันแล้วก็ดูว่าใครจะไปบ้าง